สวัสดีครับกับสมาชิก มิก V8 นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปแนะนำ การต่อสายนะครับโดยเฉพาะสายที่แถมไปกับเครื่องนะครับ มี4เส้นนะครับ สายที่แถมนะครับ ตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สายที่ 1 อยู่ที่ช่อง phone 2 phone 1 phone 2 phone 1นี้นะครับ เป็นสายที่ เอาไว้บันทึกนะครับ สัญญาณเสียงออกเอาไปบันทึกนะครับ ลักษณะสาย ที่ออกจากมิกก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปเสียบตู้โทรศัพท์เสียบโน้ตบุ๊กเพื่อจะไปบันทึกนะครับ ช่อง phone 1 phone 2ช่องถัดไปนะครับ ช่อง aux in นะครับ เดี๋ยวนะขอโฟกัสนิดนึง นะครับ ช่อง aux in นะครับ ช่องนี้ สัญญาณเสียงเข้านะครับ สัญญาณเสียงเข้า เอามาจากไหนนะครับ ก็มาจาก โทรศัพท์เหมือนเดิม โทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กเหมือนเดิม สัญญาณ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สายเสียบก็จะเป็นตัวนี้ ตัวแจ็คตัวเล็กเหมือนกันนะครับ สัญญาณเสียงเข้า นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เขียนว่า USB นี่เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ที่ชาร์จมือถือทั่วไปเลยครับ ตรงไหนชาร์จมือถือได้ก็ชาร์จตัวนี้ได้ ในรถตรงที่จุดบุหรี่แปลงมาเป็นที่ชาร์จมือถือชาร์จตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัว ตัวเป็นโลหะนะครับดู คุ้มมาก มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้นาน แบตเตอรี่อยู่ได้นาน ส่วนรูถัดไปนะครับ headphone เอาไว้ เสียบหูฟังนะครับ เสียบหูฟัง เสียบ small talk เวลาเราไลฟ์เราพูดนะครับ ก็ฟังเสียงเราจากหูฟังนะครับ ไม่ต้องต่อออกเครื่องขยาย ไม่ต้องต่อไปแอมอะไรทั้งนั้นนะครับ เสียบหูฟัง เราจะได้ยินเสียง เพลงเสียงเอฟเฟกต์เสียงไมค์เสียงเราพูดที่หูฟังนะครับ แล้วสัญญาณก็จะออกไปที่ phone 1 phone 2เหมือนกัน แต่สัญญาณที่ช่องหูฟังเนี่ยจะแรงกว่านิดนึงนะครับ แรงกว่านิดนึง นะครับ แต่ออกเหมือนกัน phone 1 phone 2ออกไปไลฟ์สดเอาไปบันทึกนะครับ ส่วนนี้ก็เราฟังเอง ไม่ต้องไปต่อเครื่องขยายนะครับ ให้รบกวนชาวบ้านนะครับ ร้องเองฟังเอง แล้วก็เอาไปไลฟ์สดเอาไปบันทึกนะครับ หรือจะไปต่อเครื่องขยายก็ได้นะครับ ก็เอาเครื่องนี้ไปเข้าเครื่องขยาย หรือเอาช่องนี้ไปต่อเครื่องขยายก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เอาไปใช้งานได้หลากหลาย ส่วนรูต่อไปนะครับ headset นะครับ ก็คือเป็นช่องเสียบไมค์เสียบเสียงที่เป็น อยู่ในแจ็คเดียวกันนะครับ ที่เป็นหูฟังที่เป็นแจ็คเดียวกันนะครับ headset นะครับ ส่วนนี้คือไมค์หลักนะครับ ไมค์รูเล็กไมค์รูใหญ่ ชุดที่เราขายคู่กันนะครับ ขายคู่กันก็เป็นไมค์รูใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ เราไม่จำเป็นต้องเสียบตั้ง4เส้นนะครับ เดี๋ยวว่าทำไมสายเยอะนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ใช้แค่ช่องเดียวนะครับ กับช่องนี้เสียบหูฟัง สัญญาณ aux in นะครับ ถ้าเข้าจากบลูทูธก็ไม่ต้องเสียบรูนี้ ถ้าแบตไม่หมดเราก็ไม่ต้องเสียบ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ มิก V8 นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ 0857171718 นะครับ 0857171718